ก่อนที่คุณจะซื้อของหรือจะเรียกใครมาต่อรองนะ คุณต้องวิเคราะห์ตัวเองก่อนนะว่าสินค้าที่คุณซื้อนั้นนะมันมีผู้ขายเยอะในตลาดใช่ไหม หรือว่ามีผู้ขายน้อยราย การรู้แบบนี้มันจะทำให้การต่อรองครั้งนั้นเป็นผลกับคุณมาก ถ้ามีผู้ขายมากราย มันจะทำให้คุณมองแล้วว่าเฮ้ยราคาเนี่ยเป็นจุดหลักของคุณที่คุณจะต้องต่อรองให้มาก เพราะผู้ขายมากรายมันมีคนต่อคิวที่จะขายให้คุณเยอะไง ดังนั้นคุณก็ต้องวิเคราะห์ในจุดนี้ของตัวเองก่อน มันจะทำให้การต่อรองคุณเป็นผลมากขึ้น มันไม่ต้องถึงขนาดต้องไปดูว่า demand supply ยังไง demand หมายถึงความต้องการซื้อมีมาก ใช่ปะ supply ก็หมายถึงว่าการต้องการขาย demand เปรียบเสมือนจัดซื้อ supply เปรียบเสมือน supplier ใช่ปะ เราไม่ต้องวิเคราะห์ไปถึงขนาดนั้นก็ได้ เฮ้ยในตลาดตอนนี้มันมีความต้องการซื้อเยอะซื้อน้อยยังไง ไม่ต้องมองขนาดนั้น ขอแค่คุณมองว่าไอ้สินค้าที่คุณซื้อเนี่ยมันมีผู้ขายมากรายอยู่ในตลาดใช่ไหม ถ้ามีมากรายราคาเป็นหลักได้เลยในการต่อรอง เหมือนอย่างครูเคยทำงานเป็นโปรเจกต์เนี่ย ครูมีติดตั้งพวกกล้องวงจรปิดใช่ปะ ไอ้สินค้ากล้องวงจรปิดเนี่ย โอ้โห มีคนขายเต็มตลาดไปหมด ครูได้นามบัตรมาเป็นสิบ สิบกว่าบริษัท ดังนั้นครูรู้แล้วว่าสินค้าตัวเนี้ยมันมีคนขายเยอะรายเลย ครูก็เอาราคาเป็นหลักได้เลย แบบนี้มันจะทำให้การต่อรองครั้งนั้นเป็นผล เรารู้ตัวเราว่าเรามีอะไรเป็นเมนหลัก อย่างเนี้ยเรารู้ตัวเรา โอ้ ราคาเป็นเมนหลักแน่นอน ตอนนั้นที่ครูติดตั้งกล้องวงจรปิดใช่ปะ ราคา number one ของครูแน่นอน มันก็ยังคงเทียบราคาอยู่ดีนั่นแหละ ต่อให้มีผู้ขายมากรายหรือยังไงก็ต้องมีราคาเทียบเพื่อที่เราจะได้เห็นราคาฐาน อย่างตอนนั้นกล้องวงจรปิดอ่ะครูสามารถดูราคาในอินเทอร์เน็ตได้เลย ในตัวกล้องวงจรปิด เฮ้ย สเปคนี้แบบนี้ว่าราคาเท่าไหร่ แต่ตอนที่เขามาติดตั้งมันจะมีค่าติดตั้งนู่นนี่นั้น อันนั้นแหละที่มันต่างออกไป เราต้องมีคู่เทียบเพื่อที่เราจะได้เห็นฐานราคา พอเห็นแล้ว เฮ้ย ราคาเจ้านี้โอเค เราเรียกเจ้านั้นมาคุย แล้วก็มากดราคากันได้ พูดกดราคางี้มันดูแรงเนาะ กดราคา ก็มันเป็นศัพท์ทางจัดซื้อใช้นะ กดราคาซัพพลายเออร์ แต่ครูบอกเลยว่า ซัพพลายเออร์ ถ้าเขาขายให้เราไม่ได้ เขาก็จะ say no ไม่ขาย เพราะคนเราขายขาดทุนเขาไม่ขายอยู่แล้ว ดังนั้นที่เราต่อรองราคา มันที่เขาลดให้เราได้ มันก็เป็นราคาที่เขายอมรับได้เช่นกัน จัดซื้อเราก็ต้องใช้ trick ใช้เทคนิคเราให้เป็นประโยชน์เพื่อที่เราจะได้ราคาที่เราต้องการ เราถึงต้องวิเคราะห์ตัวเราก่อนไง อย่างเนี่ยที่ครูบอกคุณ คุณก็ต้องวิเคราะห์ตัวเองก่อนว่าสินค้าที่คุณซื้อในตลาดมันเป็นยังไงตอนนี้มีผู้ขายเยอะมีผู้ขายน้อยเพื่อที่คุณจะได้มารู้ในตัวเองว่าคุณจะคุยอะไรกับซัพพลายเออร์เจ้านั้น ว่าคุณ เป็นเหนือเขาอยู่นะ มันทำให้คุณมี power อ่ะ อันนี้เป็นทริคที่ครูบอกคุณ คุณต้องวิเคราะห์ดู จริงๆ เรื่องนี้มันต้องวิเคราะห์ตั้งแต่ตอนที่แรกๆ มันเป็นแนวบริหารแล้ว เราก็ต้องเอาสินค้าทุกตัวในบริษัทเอามาดูว่ามีสินค้าอะไรที่เป็น main material แล้วก็มาจับ supplier match ดู มันก็จะเห็นแล้วว่ามันมีผู้ขายมากรายหรือน้อยรายในตรงนั้นที่ครูเคยบอกว่าคุณต้องมี match สินค้ากับซัพพลายเออร์เข้าด้วยกันในทุกตัวสินค้าเพื่อที่ได้เห็นว่าเราผูกขาดกับเจ้าไหนหรือเปล่า ครูถึงบอกคุณให้คุณทำแบบนี้ อ่ะ อันเนี้ยครูมาบอกคุณว่าคุณก็ต้องวิเคราะห์ก่อนเนาะ เพื่อที่คุณจะได้รู้จุดของตัวเองว่าคุณจะเอาเรื่องอะไรเป็นหลัก เฮ้ย คุณจะเอาราคาเป็นหลักนะ เพราะมีผู้ขายมากรายในตลาด อ่ะ ก็เอาเรื่องนี้ไปทำเนาะ ครูขอให้คุณเรียนรู้แล้วพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เพราะการที่คุณพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เรียนรู้แล้วเอาไปลงมือทำผลตอบแทนมันได้แก่คุณ ครูใช้สูตรนี้มันได้ผล ครูก็มาบอกคุณด้วย ครูเป็นคนที่รักการพัฒนาตัวเอง ครูเรียนรู้แล้วครูเอาไปลงมือทำ แล้วมันก็ทำให้ครูเติบโต พอครูเติบโตผลตอบแทนมันก็ได้มากกว่าที่ครูเคยอยู่แต่ก่อนมา ดังนั้นมันก็เป็นสูตรตายตัวที่ใครๆเขาทำกัน จงทำ จงมีความเพียรกับตัวเอง ครูขอให้คุณโชคดี ขอให้คุณอัพอะไรเข้าไปใหม่ๆในตัวเพื่อที่คุณจะได้ผลตอบแทนอันใหม่กลับเข้ามา ครูขอให้คุณเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเนาะ ดูแลสุขภาพจากใจ Kruthanya ค่ะ